ฟาร์ลโล์สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเพิ่มยอดทวิตเตอร์รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทําการเพิ่มทวิตเตอร์ค่ะและรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มยอดเสร็จแล้วทำง่ายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอันดับแรกแอดไลน์มาที่ฟังฟอลโ l ล์ก่อนนะคะแล้วก็พิมพ์ทักทายแอดมินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็แจ้งว่าเราต้องการอะไรนะคะวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มยอดทวิตเตอร์ค่ะแอดมินจะทําการบวมยอดที่ต้องชาระให้เราค่ะหลังจากนั้นเราก็ทําการชรําระเงินได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแอดมินทำงานเร็วมากๆรวดเร็วทันใจจริงๆค่ะเพียงเท่านี้ก็จะได้ยอดทวิตเตอร์ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ และยังมีบริการอีกมากมายเลยค่ะเพียนแจ้งแอดมินได้เลยและมีรีวิวน่ารักนรักด้วยถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาชี่ตั้ง f o ซ l o w ได้เลยค่ะ